และนี่คือโน้ตบุ๊กเกมมิ่งอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจ วันนี้เราจะมารีวิวกับตัวนี้แล้ว MSI Cyborg สิบห้า บี ทู อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เค จี นั่นเองฮะ มีอะไรน่าสนใจไปชมกันเลยครับ ตัวนี้ฮะเป็นสี Odyssey Grey ฮะที่ออกแบบมาให้ดูแบบล้ำสมัยแล้วก็ดูเท่มากๆฮะซึ่งต้องบอกว่าตัวนี้ฮะน้ำหนักไม่หนักจนเกินไป ถือว่าพกพาไปได้สะดวกฮะวัสดุแข็งแรงทนทานงานประกอบแบบแน่นหนาฮะคีย์บอร์ดฮะเป็นสไตล์ gaming ฮะดีไซน์เนี่ยโปร่งใสฮะทำให้เวลาเปิดไฟ อาร์ จี บี เนี่ยมันสวยมากๆฮะเหมาะกับเกมเมอร์ที่สาย อาร์ จี บี จริงๆ และที่สำคัญนะชอบเครื่องนี้ตรงที่มันมีความบางเบากว่าโน้ตบุ๊กเกมมิ่งในรุ่นก่อนๆมากเลยทีเดียวครับทำให้ได้ทั้งความแรงและความคล่องตัวในเวลาเดียวกันสำหรับหน้าจอฮะเป็นหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Panel ไอ พี เอส นั่นเองฮะความคมชัดเนี่ยต้องบอกว่าสวยคมชัดมุมมองกว้าง ใช้ดูหนังเล่นเกมทำงานกราฟิกเนี่ยได้แบบเต็มตาสบายๆนะสิ่งที่สำคัญนะให้ refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ใครที่เล่นเกมแนว เอฟ พี เอส ฮะหรือต้องการความลื่นเนี่ยจะรู้ว่าภาพลื่นๆเนี่ยมันลดการกระตุกและทำให้การเล่นเกมเนี่ยมันสนุกมากยิ่งขึ้นแค่ไหนครับผมสำหรับสเปคฮะหัวใจหลักของรุ่นนี้ฮะคือ Intel Core เจ็ดสองสี่ศูนย์ เอช Processor นั่นเองที่แรงพอตัว ไม่ว่าจะเป็นงานเรียนงานออฟฟิศหรือทำคอนเทนต์เล่นเกมก็สบายๆฮะส่วนการ์ดจอเนี่ยเป็น NVIDIA GeForce RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ รุ่นใหม่ล่าสุด รองรับเทคโนโลยี Ray Tracing และ ดี แอล เอส เอส ทำให้ภาพเนี่ยสวยคมชัดรวมถึงได้ frame rate ที่สูงอีกด้วยครับสำหรับแรมมาให้มาเป็น ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิกะซึ่งมันเพียงพอสำหรับงานส่วนใหญ่อยู่แล้วฮะแต่ถ้าใครอยากอัปเกรดก็ทำได้ง่ายๆฮะรวมถึง เอส เอส ดี ฮะความจุให้มาเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์โหลดเกมไวเปิดเครื่องแป๊บเดียวก็สามารถใช้งานกันได้เลยฮะสำหรับการใช้งานจริงเนี่ยวันนี้เราจะมาทดสอบกับเกม Delta Force ฮะเกม เอฟ พี เอส ที่สามารถขับ frame rate ได้สบายๆถึง หนึ่งร้อย เฟรมเลยทีเดียวฮะหรือจะเล่นเกมอย่าง Black Myth Wukong ก็สามารถทำได้ไหลลื่น เพราะว่ามี RTX ห้าศูนย์หกศูนย์ มาช่วยดันให้ frame rate และภาพเนี่ยมันไหลลื่นนะครับผมส่วนการตัดต่อวิดีโอหรือทำกราฟิกฮะเราจะมา test กันในส่วนของ ทรี ดี Mark ไฟว์ Star ฮะแล้วก็ Time Spy นั่นเองฮะและรวมถึง Cinebench อาร์ ยี่สิบสาม และก็ Crystal Disk Mark แปด นั่นเองฮะและตัวสุดท้ายเป็น ซี พี ยู Z ฮะไปดูกันว่าการทำงานของมันจะเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ ซึ่งต้องบอกว่าเวลาเราเปิดโปรแกรมหลายๆโปรแกรมเนี่ยแรม สิบหก รวมถึง เอส เอส ดี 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 อาร์ ห้า รวมกันเนี่ยมันตอบสนองได้อย่างไวมากฮะและทำงานไหลลื่นมากเลยทีเดียวครับ เรามาดูในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อบ้างว่าจะมีอะไรบ้างฮะพอร์ตเชื่อมต่อฮะต้องบอกว่าให้มาเยอะเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ ฮะช่องเสียบแลนช่องหูฟังฮะเรียกว่าครบพอที่จะต่อจอเสริมเมาส์คีย์บอร์ดหรืออุปกรณ์อื่นๆได้หมดฮะสำหรับ Wi-Fi และ Bluetooth ฮะต้องบอกว่าอัปเดตมาเป็นเวอร์ชันใหม่เหมาะกับการเล่นเกมออนไลน์ได้แบบเสถียรเสถียรฮะไม่มีสะดุดไหลลื่นแน่นอนครับส่วนแบตเตอรี่การใช้งานนะถ้าใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ต้องบอกว่าใช้งานได้ยาวนานหลายๆชั่วโมงเลยทีเดียวแต่สำหรับใครอยากเล่นเกมก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงฮะแต่แนะนำว่าถ้าอยากเล่นเกมแล้วก็ ดันพลังขับให้มันสุดเนี่ยเสียบสายชาร์จไปด้วยฮะเล่นเกมไปด้วยบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงและเล่นเกมได้สนุกแน่นอนครับสำหรับสายพกพาการพกพาไปเรียนเนี่ยก็ทำได้ง่ายมากเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยมันไม่หนาจนเกินไปและน้ำหนักเนี่ยไม่ได้หนักจนมากเกินไปฮะทำให้สามารถพกไปออฟฟิศหรือนำไปเรียนที่มหาลัยหรือไปข้างนอกก็ทำได้ง่ายมากทีเดียวฮะและที่สำคัญนะซอฟต์แวร์ในเครื่องฮะติดตั้งมาเป็น Windows สิบเอ็ด Home มาพร้อมใช้งานทันทีและยังมี Microsoft Office Home ยี่สิบสี่ มาให้ในเครื่องอีกด้วยใครที่ต้องการใช้งาน Word Excel PowerPoint นี่ต้องบอกว่าคุ้มมากสุดๆทำให้ต้องไปเสียเงินเพิ่มอัปเกรดอีกด้วยครับสรุปง่ายๆฮะ MSI Cyborg สิบห้า ตัวนี้เหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการทำงานไปด้วยอีกหนึ่งตัวฮะใครที่กำลังมองหาต้องบอกว่าคุ้มมากๆฮะและที่สำคัญนะสามารถช็อปได้แล้วที่ Advice ทุกสาขารวมถึง AdviceOnline แอดไวซ์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองฮะอย่าลืมกรอกโค้ดแอดมินกันด้วยฮะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนใครอยากเป็นเจ้าของ MSI Cyborg อย่าลืมที่ Advice ฝากไว้ด้วยฮะ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟนจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว